ก็มาเล่น Line Rangers นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ ก็เปิดได้ Sally ออกกำลังกายนะ อันนี้ตัวฟรีนะครับ ก็ตัวนี้ก็เดือนที่แล้วมันมี เพิ่งออกมาใหม่ นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้แต่ว่าผมไม่ได้ ผมดองตั๋วมาเปิดคู่เทพนะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาล็อกกันก่อน ก็เป็นโคลัมโบเกิดใหม่เป็นสลามภาค 2 นะครับ ก็ริมูรุกับ ดีอาโบนะ โอเค ตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณ 3 ตัวนะครับ นั่น ก็เปิดตัวฟรีไปนะ ประมาณ 3 ตัวนะครับ แต่เดี๋ยว เราจะมาทำ Sally ออกกำลังกายกันแล้วกันนะครับ เพราะตัวนี้ไม่ค่อยเห็นนะ ผมชอบตัวแปลกๆอยู่แล้ว ตัวนี้ผมจะทำเป็น 9 ดาวนะ ถ้ายังมีโอกาสได้อยู่ 9 ดาวได้อยู่ 140 นะครับ นะ นี่กบแดงผมเยอะอยู่นะ ก็ทำเลยนะเป็น hyper นะครับ เป็นว่องไวนะ ใช้เป็น เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่า ใช้ดีไหมนะครับ เซนลี่ส่วนใหญ่จะใช้แร่น้อยนะตัวเล็ก 1,350 นะครับ เป็นว่องไว ธาตุน้ำนะ ก็ยกเลิกฟื้นฟูสร้างความเสียหาย 2,800 แล้วก็กระเด็นถอยหลังนะ เพิ่มระดับเสียง สร้างความเสียหาย 200 แล้วก็ลดแม่น 25 10 วิ ลดความเร็วโจมตี 30 10 วินะ สร้างร่างโคลนนะครับ โอเค ก็ ตัวนี้ทำได้แค่ ทำได้แค่ 8 ดาวนะครับ ก็ มารีวิวกันแล้วกัน ถ้าเป็นว่องไวเดี๋ยวเรามาใส่ตัว โจมตีกายนะ เป็นปืนก็ได้นะครับปืน ปืน 300 ใส่ว่องไวใส่ปืนเอา นะแล้วก็เอา ช่อง 2 ก็เป็นค่าเลือดนะครับ พลังนะพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะเลย ใส่โล่นะประมาณสัก300มีไหม3มีอยู่ประมาณ294นะใส่เข้าไป แล้วช่องสุดท้ายก็เป็นกระเป๋านะครับ นะกระเป๋า นี่ผมมีแต่แบบ เยอะเลยเอาตัวนี้แล้วกัน นะตอนนี้เราก็ มาดูนะครับว่าเราเลือดเท่าไหร่ อ๋อยังไม่ได้อัพนะ เดี๋ยวอัพ9ดาวก่อนอัพเป็น เดียวนาดก่อน สัก3ตัว140นะโอเค ก็เราดูว่าค่าเลือดเท่าไหร่นะ ค่าโจมตีอยู่ประมาณ 1.3 ล้านค่าเลือดอยู่ประมาณ10ล้านนะครับ11ล้านนะ ลองไปดู296ดูนะครับ296นะ ดู skill นะครับตัวนี้ ตัวเดียวนะครับเต้นลาบิกนะเต้นลาบิก ไม่ค่อยมีใครเล่นนะตัวนี้ผมไม่ค่อยเห็นใคร สะบัดสะบัดนะ โยนอะไรก็ไม่รู้ อ๋อเป็นสปริงนะ ก็สวยงามอยู่นะ โอ้ก็แรงกันนะครับเนี่ย ธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำเราก็ตีแรงนะครับดูไม่ธรรมดานะตัวนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเอาตัวเดียวมาแล้วยังยืนได้อยู่ก็แสดงว่า ถือว่าโอเคนะผ่านนะครับ ตัว Sally ออกกำลังกายนะ โอเค auto คูณ2ครับ ได้ไวๆ ครบทีมนะแป๊บเดียว โอเคครับผมก็ สวยงามตามระเบียบนั่น เดี๋ยวเราจะมาเปิด เอาให้ครบนะครับมาเดี๋ยวเราให้ครบ ก็วันนี้เป็นวันพุธนะพุธเช้าพุธกลางคืนนะ ตอนนี้ก็เอาสะสมได้5รูบี้นะครับ ก็เพิ่งจบไปนะตัวนี้ผมได้5รูบี้นะครับ โอเคแล้วก็อัพศักยภาพได้ เราก็จะมาลุ้นกันต่อนะ ลุ้นกันต่อคือเปิดตัว บาวโกลนะ open ดูได้ไหม ลุ้นหน่อย 1,500 เราไปดูที่ เดี๋ยวรับก่อน ก็ ต่อมาก็เราจะไปเปิดกาชานะครับคลิปนี้จะสั้นนิดหนึ่ง ตอนนี้เหลือ3ครั้งนะ ก็ได้คู่เทพมา4วันก็น่าจะได้ ตัวเปิดรูบี้นะได้อีกนะครับเอารูบี้มาเปิดนะ เป็นคู่เทพนะครับผมชอบคู่เทพ นะ เอ็ดเวิร์ดเหลือ2ครั้งครับ ฮิเมะมาซะงั้น ไปครั้งสุดท้าย โอ้โหบัตเตอร์เลยนะเนี่ย9ดาวอีกต่างหากสงสัยต้องรีวิวอีกนะครับผม โอ้โห สายฟรีอะไรมันจะได้ครบขนาดนี้นะครับ งงไปเลย นะ ล็อกก่อน อันนี้ธาตุน้ำนะ ว่องไว ถามว่าดีไหม มันเป็น9ดาวนะครับ ทำ9ดาวได้เอามาเพิ่มนะครับมา เราก็จะมารีวิวเพิ่มนะครับ จัดไปครับ สายฟรีต้องเกิดเท่านั้น อย่าไปเติมครับ เติมแล้วเสียตังค์นะต้องเล่นฟรีมันกว่า เสร็จแล้วนะครับก็ว่องไวนะ นี่ เป็น9ดาว เป็น8ดาวก่อนนะครับ ก็ดู skill นะตอนนี้ว่องไวนะ ห้ามใช้ศัตรู5วินะห้ามใช้ทักษะ5วิ แล้วก็ลดหลบ30ลดทักษะลดต้านทักษะ30 10วิ ก็ถือว่าเยอะนะ ยกเลิกมาตะสร้างความเสียหายแล้วก็ชะงัก4วิ นี่ชะงัก3วินะ แล้วขัดขวาง การสร้างศัตรูนะ ถ้าเป็น9ดาวพีชีพ2โจมตีข้างท้ายแล้วก็สร้างโคน โอเคเรามาใส่เกียร์นะครับตัวนี้อาจจะทำ9ดาวได้นะ เป็น9ดาวนะ เดี๋ยวผมใส่เกียร์กันเอาเกียร์อะไรดี เอาเกียร์ตัวนี้เป็นว่องไวนะ บัตเตสนะ Jessica บัตเตสนะว่องไว ใช้แร่เยอะนะจะต้องลดแร่นิดนึง มีกระดิ่งอยู่นะครับเอากระดิ่งก่อนก็ได้ เราสามารถหรือจะทำเป็นว่องไวนะ กระดิ่งกระดิ่ง ลดสัก20แล้วกัน ใส่กระดิ่งเข้าไป ตัวนี้ก็ ทำ9ดาวได้ ก็ใส่ถุงมือก็ได้นะ ใส่ไว้แล้วกัน สักสุดท้ายก็เป็นโจมตีนะครับ โจมตีแรงๆหน่อย โจมตี312ยังมีป่ะ318เลยอ่ะใส่เข้าไป นะ ก็เดี๋ยวผมอัพ สลับก็ได้นะแต่ว่าผมจะต้องอัพก่อน เอาเป็น3ตัวเหมือนเดิม แล้วก็ไปรีวิวเหมือนเดิมนะครับ ได้ว่องไวนะ ช่วงนี้ Ranger ผมใส่ว่องไวจะเยอะมาก